ข่าวดี หนึ่งพฤศจิกายนนี้ เริ่มเข้าสู่การอยู่ร่วมกับโควิด เล็งยกเลิกกักตัวต่างชาติเข้าเกาหลีนะครับผม ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไป เกาหลีใต้จะเข้าสู่การใช้ชีวิตร่วมกับโควิด สิบเก้า ห้าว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 บุ้ยนะครับผม ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับพี่น้องเด้อ ซึ่งก่อนหน้านี้ประเทศไทยกะ เปิดแล้วนะครับผมให้ สี่สิบหก ประเทศ เข้าประเทศไทยโดยไม่มีการกักตัวขอให้ฉีดวัคซีนให้ครบพนาวา เออ มาที่นี่เกาหลีเขากะเริ่มเปิดขึ้นกันนะครับผมหนึ่งพฤศจิกายนนี้ คือคือเร็วๆนี้นะครับพี่น้องเนาะที่กินข้าวก็ออกมาแล้วล่ะตั้งว่านี่นะครับวันที่ยี่สิบห้าวันนี้วันที่ยี่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ มื้อนี้สนองวรรณษากาได้นำข่าวจากเพจไทยกุ๊กข่าวเกาหลีนะครับเนาะ Facebook เพจไทยกุ๊กนิว มาเว้าสู่พี่น้องฟังเรื่องที่ว่าประเทศเกาหลีใต้กะเริ่มวันที่หนึ่งนี่จะเริ่มเปิด อ่าอยู่ร่วมกับโควิดว่าซั่นนะครับผมนโยบายของเขานะครับเนาะแล้วกะ จะบ่มีการกักตัวชาวต่างชาติเขาเร่งนะครับเร่งยกเลิกกักตัวต่างชาติเข้าเกาหลี เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันนะครับผม มันมีรายละเอียดอะไรยังไงเพราะว่าหลายคนก็ถามผมมาว่าได้ข่าวบ่คือว่าประเทศไทยเปิดแล้ว นะกับประเทศไทยเปิดแต่ตอนนั้นยังบ่รู้เลยว่าเกาหลีเนี่ย มีหนึ่งในสิบประเทศหรือเปล่าเพราะประเทศไทยผมอ่านข่าวไปก่อนอันนี้ว่ามีสิบประเทศแต่ห้าประเทศเปิดแล้ว นะครับแบบชัดเจนแล้วแต่ว่าอีกห้าประเทศยังบ่รู้เลยว่ามีเกาหลีหรือเปล่าแล้วก็ในที่สุดประเทศไทยก็เปิดแล้วนะครับว่าสี่สิบหกประเทศยินดีต้อนรับสู่ไทยแลนด์ดินแดน Amazing นะครับเนาะบัดที่นี่เกาหลีเขาก็เล่นนี่แหละประกาศแล้วเมื่อวานนี้นะครับผมเอารายละเอียดมีดังนี้นะครับผม การปรับตัวเข้ากับโรคโควิด สิบเก้า ที่ทางการเกาหลีใต้จะนำมาใช้นั้น จะมีการดำเนินการแบ่ง ข้อกำหนดออกเป็นสามขั้นตอน โดยขั้นตอนการเริ่มปรับตัวขั้นตอนแรกนั้นจะเริ่มในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ และจะปรับเข้าสู่การอยู่ร่วมกับโควิดขั้นที่สองในวันที่สิบสามธันวาคม และขยับเข้าไปถึงขั้น ที่สามในวันที่ยี่สิบสี่มกราคมสองพันยี่สิบสองหองหองหองนะครับ ในขั้นตอนการปรับตัวขึ้นขั้นตอนแรก สถานอำนวยความสะดวกทั้งหมด วงเล็บยกเว้นสถานบันเทิงนะครับผม นะ สถานอำนวยความสะดวกทั้งหมดอนุญาตให้เปิดให้บริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามอัธยาศัย และจะมีการนำบัตรผ่านวัคซีนเข้ามาประยุกต์ใช้กับสถานบันเทิง และสถานอำนวยความสะดวกด้านกีฬาในร่มวงเล็บ ในระยะแรกสถานบันเทิงยังจะถูกจำกัดให้บริการได้จนถึงเวลาเที่ยงคืน นะครับผมนะสถานบริการกะยัง เปิดได้ถึงหกทุ่มนะครับเด้อ แรกๆนะครับเนาะแรกๆนะ นอกจากนี้จะมีการอนุญาตให้ชุมนุมส่วนตัวได้ถึงสิบคนทั่วประเทศ อนุญาตให้มีกิจกรรมรวมตัวกันได้น้อยกว่าหนึ่งร้อยคนโดยไม่มีเงื่อนไขและถ้าหากรวมตัวกันเกินนั้นจะต้องมีการนำบัตรผ่านวัคซีนเข้ามาใช้นะครับ ฟังนะครับฟังชัดๆเนาะในเกาหลีนะครับเด้อ ในการปรับตัวขั้นที่สองสถานบันเทิงจะได้รับอนุญาตให้เปิดได้อิสระไม่จำกัดเวลาแต่ยังคง การชุมนุมส่วนตัวในเอาไว้อยู่ที่สิบคนนะครับเนาะ นอกจากนี้หากมีกิจกรรมกลางแจ้งไม่จำเป็นต้องสวมหน้ากากอนามัยก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามหากเป็นกิจกรรมในร่มควรต้องมีการสวมหน้ากากอยู่ ในการปรับตัวระดับสามจะยกเลิกข้อจำกัดต่างๆตามสถานอำนวยความสะดวก และก็งานกิจกรรมต่างๆและการชุมนุมส่วนตัวทั้งหมดจะหายไป เอาว่ากันไปนะครับเนาะอืม นอกจากนี้ผู้ป่วยโควิดที่ไม่แสดงอาการและผู้ที่มีอาการเพียงเล็กน้อยจะได้รับการรักษาที่บ้าน ในขณะที่โรงพยาบาลสนามตามท้องถิ่นจะค่อยๆลดจำนวนลง หากมีการตรวจพบความเสี่ยงในระบบสาธารณสุขเช่น อัตราการทำงานของห้อง ไอ ซี ยู เพิ่มขึ้นและเตียงผู้ป่วยในผู้ป่วยในล้นเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กฎการอยู่ร่วมกับโควิดข้างต้นนี้จะถูกระงับชั่วคราวและปรับใช้แผนฉุกเฉินทันที นะครับ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขวางแผนที่จะจัดทำแผนสรุปสุดท้ายและประกาศต่อสาธารณะในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ อย่างไรก็ตามคาดว่าอีกไม่นานชาวต่างชาติอาจจะสามารถเดินทางเข้าเกาหลีได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องกักตัวหลังมีการนำนโยบายการอยู่ร่วมกับโควิด สิบเก้า เข้ามาใช้ โอ้โห นี่ถือว่าเป็นข่าวดี เป็นข่าวดีมากสำหรับพี่น้องคนไทยและก็พี่น้อง อี พี เอส นะครับผมที่จะมารุ่นหลังๆ เพราะว่าค่ากักตัวแพงมากนะครับตั้งแต่หนึ่งล้านสี่แสนวอนไปจนถึงหนึ่งล้านหกแสนวอนนะครับ หนึ่งล้านสี่แสนนี่ประมาณเงินประมาณสี่หมื่น สี่หมื่นกว่านะครับพี่น้อง สี่หมื่นกว่าถึง ถึงห้าหมื่นหกหมื่นบาทเลยนะครับเด้อ นะค่ากักตัวนะครับถ้ามีอ่า ถ้าเขายกเลิกการกักตัวแล้วก็ไม่ต้องเสียค่ากักตัวน้องๆแรงงานไทยก็ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะครับผมถือว่าเป็นเป็นข่าวดีมากนะครับอันนี้เป็นข่าวที่หลายคนรอฟังอยู่นะครับนะเอาอ่านข่าวต่อนะครับผมข่าวไทยคู่ข่าวเกาหลีนะครับเนาะ ในขณะที่ประเทศไทยและประเทศสหรัฐอเมริกาได้เปิดให้ชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาเยือนโดยไม่ต้องมีการกักตัวในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ ทางรัฐบาลเกาหลีเองก็ควรจะมีกำหนดในด้านมาตรการที่สอดคล้องกันซึ่งจะถือเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันเออนะครับเนาะ ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวหากชาวต่างชาติที่เดินทางไปยังประเทศอื่นได้รับอนุญาตให้เข้าประเทศโดยไม่มีการกักตัว ทางการเกาหลีเองก็มีความ ก็มีความเป็นไปได้ที่จะให้ชาวต่างชาติที่มีวัตถุประสงค์เพื่อการท่องเที่ยวก็จะได้รับอนุญาตให้ยกเว้นการกักตัวเช่นเดียวกันอืม นะครับผมอ่านผมอ่านชัดเจนมากนะครับคงไม่กลับไปอ่านอีกนะครับ แล้วก็แผนการอยู่ร่วมกับโควิด สิบเก้า ของหน่วยงานสาธารณ สาธารณสุข จะรวมไปถึงการปรับโครงสร้างแผนการจัดการระบบใหม่สำหรับผู้ที่จะเดินทางเข้าประเทศ ประการแรกนะครับผมประการแรกหน่วยงานสาธารณสาธารณสุขวางแผนที่จะเปลี่ยนระบบการจัดการตรวจคนเข้าเมืองจากเดิมที่มีห้าระดับ ปรับลดลงเหลือเพียงสามระบบ นะครับผมนะ ระดับที่หนึ่งสีเขียว จะกำหนดใช้กับประเทศที่มีความปลอดภัยสูงโดยจะตัดสินใจยกเลิกข้อ อืมเอาไหมนะครับนะ ระดับหนึ่งสีเขียวนะครับในวงเล็บจะกำหนดให้กับประเทศที่มีความเสี่ยงภัยสูงโดยจะตัดสินใจยกเลิกข้อจำกัดเรื่องการขอวีซ่าเข้าเมืองสำหรับต่างชาติและลดข้อยกเว้นการกักตัวและการตรวจหาโควิดด้วยวิธี พี ซี อาร์ สำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนแล้วนะครับผม ประเทศที่มีความเสี่ยงสูง นะครับผม ระดับหนึ่งสีเขียวในวงเล็บ จะกำหนดใช้กับประเทศที่มีความปลอดภัยสูงอ๋อความปลอดภัยสูง ประเทศที่มีความปลอดภัยสูงก็คือประเทศที่มีโควิดหน่อยประมาณนี้นะครับเนาะอืม จะยกเลิกข้อจำกัดในการขอวีซ่าเข้าเมืองสำหรับต่างชาติและลดข้อยกเว้นการกักตัว และการตรวจหาโควิดด้วยวิธี พี ซี อาร์ สำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนแล้วอ๋อ นะครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเนาะประเทศที่มีความปลอดภัยสูงนี่ก็ การตรวจโรคก็จะ ก็จะตรวจแบบธรรมดา แล้วก็การกักตัวก็ก็จะไม่ได้กักตัวการขอวีซ่าก็จะง่ายขึ้นประมาณนี้นะครับเด้อผมขอสรุปแบบนี้ ระดับที่สอง จะกำจะจำกัดโอ้ย <coughs> ระดับสอง จะจำกัดเรื่องการขอวีซ่าเข้าประเทศแต่จะยกเว้นการกักตัวหากเป็นผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสครบโดสบอกเขาเอออ่านวางไหนฮึ แล้วโดยจะเริ่มตั้งแต่ครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสองอ่า นะครับผมครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสอง นอกจากนี้สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนจะมีการปรับลดระยะเวลากักตัวให้สั้นลงจาก สิบสี่ วันเป็น สิบ วัน อืม คนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนก็มาได้นะครับถ้าเขาเขียนแบบนี้แต่ต้องมีการกักตัวแต่จะลดจาก สิบสี่ วันเป็น สิบ วันนะครับอืม ในระดับสามคือสีแดง ยังมีข้อจำกัดในบางประเทศที่ยังไม่มีความปลอดภัยด้านการจัดการโรคระบาด จะมีการจำกัดด้านการออกวีซ่าให้ประเทศเหล่านั้นและจะมีการจัดการตรวจเข้มตั้งแต่บนเที่ยวบินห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 ิน ขอบคุณข่าวไทยคุกข่าวเกาหลีนะครับผมสำหรับข่าวนี้นะครับ นะประเทศไทยเพิ่นกับเปิดแล้วสี่สิบหกประเทศ เกาหลีเขากะนี่แหละวันที่หนึ่งพฤษภาคมกะเริ่มแล้วนะครับเริ่มจะมีการ ผ่อนคลายแล้วกะ บางคนก็ว่าเปิดประเทศเปิดประเทศละมันกะ แต่ว่ามันกะ ถ้าจะเว้าไป ก็ต้องเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงน้อย นะครับถึงจะขอวีซ่าได้ง่ายนะครับเด้อ สำหรับประเทศไทย ตอนนี้สถานการณ์โควิดก็ต้องรอรุ้นนะครับรอลุ้นว่า จะจัดการได้ยังไงบ้างนะครับผม ถ้าโควิดที่ประเทศไทยของเราจัดการโควิดได้ดี นะครับผมก็เข้าเกาหลีมาก็จะอยู่ในระดับที่แบบว่า มีประเทศที่มีความปลอดภัยสูง กะบ่มีการกักตัวถ้าฉีดวัคซีนครบนะครับเนาะถ้ายังบ่ฉีดวัคซีนก็ จะ กักตัวลดลงจากสิบสี่วันเหลือแค่สิบวันก็ค่าใช้จ่ายก็จะลดลงประมาณนี้ ผมก็คิดว่านี่คือเป็นข่าวดี สำหรับพี่น้องคนไทยเฮา หลายคนอยากกลับบ้าน อ่าบางคนก็หลักๆก็คือตอนนี้กับพี่น้องคนไทยที่เพิ่นมีแฟนคนต่างชาติ มีแฟนคนเกาหลีมีลูกมีหลานเป็นคนเกาหลีอยากเข้ามาเที่ยวหาลูกหาผัวหาลูกหาเมียเพิ่นก็จะบ่มีการกักตัวนะครับผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับเพราะว่ากักตัวนี่ก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพงค่าโรงแรมค่านู่นค่านี่ ก็แพงมากนะครับผมก็สี่หมื่นห้าหมื่นรวมแล้วทั้งค่าเครื่องค่าหยังนี่เกือบเป็นหลักแสนเลยนะถ้าถ้าคนที่กลับไปกลับมานี่กลับบ้านก็ต้องเสียเงินค่ากักตัวเข้ามาก็ต้องเสียเงินค่ากักตัว ถ้า ถ้ามีนโยบายออกมาแบบนี้แล้วผมก็ถือว่า ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก แล้วก็น้องๆที่มากับ อี พี เอส นะครับมากับ อี พี เอส นี่จะเข้ามา รอบหลังนี่ ถือว่าดีมากเลยถ้าไม่มีการกักตัวนะครับผมค่าใช้จ่ายในการกักตัวน้องคนที่มางาน มางานเกษตร ทักหาผมเนี่ยเขามางานเกษตรเสียอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนวอนก็ไปนอนมันไม่ใช่โรงแรมนะครับเป็นเป็นบ้านพักเป็นบ้านพักก็ ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าไปนอนที่โรงแรมไปกักตัวที่โรงแรมก็จะแพงมาหน่อย นะครับผมก็จะอยู่ที่ล้านหกกว่าก็จะแพงขึ้นมานะครับผม แต่ว่า ต่อไปนี่ ถ้า เขาเปิดประเทศแบบนี้ น้องๆ อี พี เอส ที่เขามา ค่าใช้จ่ายจะลดลงเยอะมาก ถือว่า very good เลยมานี่ชัวร์นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดี นะครับเนาะผมก็ขอภาวนาว่า นโยบายนี้ขอให้ใช้กับประเทศไทย หาพี่น้องแรงงานไทยเฮาได้เข้ามานี่บ่มีการกักตัว นะครับขอให้พี่น้องคนไทยเฮาฉีดวัคซีนกันให้ครบโดส แล้วก็ได้เข้ามาด้วยความปลอดภัยกันทุกคน ก็ขอให้น้องๆทุกคน ที่จะเข้ามาที่หลังนี่ บ่มีการกักตัว นะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องคนไทยที่กำลังจะกลับบ้าน บ่ว่าท่านจะอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่กลับไปเมืองไทยก็ขอภาวนาว่าอย่าอย่าให้มีการกักตัวเพราะว่ากลับไปกักตัวอยู่เมืองไทยก็เสียเงินคือเก่า นะครับเขามากักตัวที่เกาหลีก็เสียเงินคือเก่า ถ้า กฎหมายข้อนี้ออกมาแล้วนี่ ก็ถือว่าดีมากนะครับดีมากผมก็ยังมีความคิดว่าผมอยากกลับบ้านจะกลับไปพักอยู่เพราะว่าผมก็มีธุระด่วนด้วยกันอยากกลับไปแต่ว่าถ้ามันยังมีการกักตัวอยู่แบบนี้ผมก็บ่แน่ใจคือกัน แล้วที่สำคัญนะครับที่สำคัญนี่สิ่งที่ผมกะกังวลอยู่คือว่า ถ้าเกิดประเทศไทยเขาเปิดประเทศให้สี่สิบหกประเทศเข้ามานี่ ผมก็ยังบ่รู้เลยว่า อีหยังมันสิเกิดขึ้นนะครับอันนี้บ่ขอคิดไปมากไปกว่านี้ขอภาวนาว่าให้มันให้มันดีกันแล้วกัน แต่ว่าถ้าเปิดเข้ามาคักๆแล้ว เกิดมันหนักกว่าเก่าเกิดล็อกดาวน์ขึ้นมาอีกปิดเข้าไปอีกนี่ยุ่งเลยนะครับนะ ผมก็คิดได้แค่นี้แหละคงจะเว้าหลายกว่านี้บ่ได้ นะครับสำหรับข่าวก็มีมาฝากพี่ฝากน้องแค่นี้นะครับ ข่าวการเปิดประเทศก็สิว่าเปิดประเทศกับกับว่านั่นล่ะกับประมาณนั่นล่ะแต่ว่าถ้าผู้ใดสิเข้ามากับผมก็คิดว่า ก็คงต้องได้ขอวีซ่าบ่รู้ว่ายังใช้วีจะขอแบบใดอันนี้รายละเอียดบ่ทันรู้นะครับเด้อคนที่จะมาประเทศเกาหลีใต้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่า จะมาท่องเที่ยวเนี่ยต้องได้ขอวีซ่าแบบออนไลน์หรือเปล่าอะไรก็ยังไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรผมจะเอามาแชร์ให้ให้ฟังนะครับผมนั่นๆผมจะได้มาบอกเรื่องงานนะครับนั่นๆจะได้มาบอกเรื่องนี้ส่วนหลายกับไปลงไห้ลงทงลงทาหาเบิ่งรถเกี่ยวเขายังต่างๆกับว่ากันไปเพราะว่าเว้าเลี้ยวมันกะมันบ่ทันได้ชัดเจนผมก็เลยบ่อยากเว้านะครับเรื่องว่าเกาหลีจะเปิดประเทศหรือยังถามมาหลายว่าประเทศเกาหลีจะเปิดประเทศหรือยังก็มันนั่งคลุมเครืออยู่ผมก็เลยบ่เว้า รายละเอียดมื้อนี้ก็ยังยังคลุมเครืออยู่นะถ้าจะเว้าไป อืมมันมันว่าคือเก่าว่าเออเอามีพาสปอร์ตแล้วก็ไปซื้อตั๋วก็แล้วก็เข้ามาเลยบ่ต้องขอวีซ่าคือแต่เก่าแต่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างในสถานการณ์โควิดตอนนี้ทุกอย่างมันยากขึ้นหมดแม้กระทั่งคนที่จะไปขอวีซ่าคุณต้องจองคิวก่อนถ้าคุณไม่ได้จองคิวคุณก็ไม่มีไม่มีคิวที่จะไปขอวีซ่าเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสถานสถานทูตไทยในเกาหลีหรือว่าสถานทูตเกาหลีในประเทศไทยถ้าคุณจะไปขอคุณต้องจองคิวก่อนนะครับซึ่งการจองคิวเขาไม่ได้จองทุกวันเขาจะมีช่วงอ้าวจากเดือนเดือนนี้วันที่เท่านั้นถึงวันที่เท่านี้มีเวลาไม่กี่วันคนเขาอยากจะมาเยอะทีนี้นะจักไผเป็นไผบัดที่นี่ซุ่มที่เขาเจ้าอยากมาเที่ยวอีหลีมีเงินมีทองร่ำรวยเงินหลายๆเขาเจ้าอยากมาเที่ยวช่วงหน้าหนาวจักไผเป็นไผอันพี่ป้าน้าอาคือยังทุกๆอย่างๆคือพวกผมนี่เอออยากมาเที่ยวนี่กะบ่รู้ว่าจะทันเขาหรือเปล่าเรื่องการจองตั๋วนะครับแต่สำหรับน้องๆอ่าที่มีวีซ่า อี พี เอส ก็ยังได้เข้ามาเรื่อยๆนะนะแรงงาน อี พี เอส ก็ยังเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับผมนี่กระทั่งโรงเรียนพัฒนาอาชีพอุดรเพิ่นก็แชร์มาเรื่อยๆว่าเออนักเรียนดีใจด้วยกับนักเรียนที่ได้เข้ามานะครับผมก็ได้เข้ามากันเยอะนะครับเดี๋ยวนี้คนไทยเฮาก็ขอให้พี่น้องคนไทยที่กำลังรอบินให้ได้บินเข้ามาทุกคนขอให้ได้สอบเร็วๆนะครับเรื่องการสอบของ อี พี เอส กันยังบ่ทันได้ยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะสอบตอนไหนถามลูกชายแล้วลูกชายก็ว่าทางอาจารย์ก็บอกว่ายังไม่รู้เลยยังไม่มีกำหนดนะครับตอนนี้จะไม่มีกำหนดนะครับอันนี้มาฝากพี่น้องแค่นี้นะครับเนาะถ้าว่าเป็นประโยชน์กับคนไลค์กดแชร์สนองวรรณษาได้นะครับเด้อผู้ใดอยากมาทำงานประเทศเกาหลีใต้เพราะว่าจะเป็นงานก่อสร้างงานอุตสาหกรรมงานเกษตรปศุสัตว์ก็ลองติดตามสนองวรรณษาได้ถ้ามีข่าวอย่างดีๆจะเอามาฝากพี่ฝากน้องเรื่อยๆนะครับเด้อติดตามข่าวสารได้ทั้งอ่า Facebook ก็ได้หรือว่าทั้ง YouTube ก็ได้นะครับเนาะ Facebook ก็ผมก็ส่วนหลายจะโพสต์ในเรื่องที่แบบบ่บ่ค่อยมีเรื่องซีเรียสกันเรื่อยๆของผมตามภาษาของผมเนาะครับเนาะมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากสำหรับพี่น้องคนไทยที่จะเข้ามาเกาหลีแล้วก็จะกลับบ้านเนาะครับเนาะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันทุกคนก็ปลอดภัยจากโควิดกันทุกคนรักษาสุขภาพกันทุกคนเฮาอยู่ร่วมกับโควิดแต่ว่าเฮาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะติดโควิดนะครับพี่น้องต้องป้องกันตัวเองแมสอนามัยกะอย่าพลาดให้ใส่นะครับไปทางนอกก็ต้องใส่คือเก่าฉีดก็ฉีดวัคซีนแล้วก็ติดคือเก่านะครับเด้อมันยังบ่ปลอดภัยนะครับผมฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ